นาน่า มีน้องคนนี้แบบ taste ถึงมาก อยากได้สีไม้เรนาซองส์งบ หนึ่งพัน บาท นาน่าจะแนะนำตัวไหนคะลูกสีไม้เรนาซองส์ตัวเกรด artist ของเรานะคะ
งบหนึ่งพันใช่ไหมคะก็ต้องเป็นตัว
ใช่ค่ะ
สี่สิบแปด สี
ถูกต้องค่ะ สี่สิบแปด สีตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ใบใบแดงเนาะ ตัวนี้ เจ็ดแปด ใบแดงเท่านั้นทุกคนค่ะ ตัวนี้สินค้าเรานะคะ ออกบ่อยมากเนาะ สี่สิบแปด สีก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบขายดีเพราะสิ่งสำคัญมีทอนด้วย
สวยนะ
ไปเทา แต่ถ้าทุกคนแบบงบเยอะขึ้นมาหน่อยก็อยากจะโหวตซื้อ เจ็ดสิบสอง สีเลยเนาะ เพราะ สี่สิบแปด ก็จะข้ามมาเป็น เจ็ดสิบสอง เลย ตัวตัวนี้ก็จะประมาณ พันห้าร้อย ถึง พันหกร้อย โดยประมาณนะคะ แล้วแต่ส่วนที่คนมีนะคะ บางคนก็ได้ สี่สิบแปด สีที่ถูกมาก บางคนได้ ห้าร้อย กว่าบาทก็คือเยอะมากนะคะเนาะ ฉะนั้นก็สามารถทำได้ แล้วถ้าสมมติหนูใช้ สี่สิบแปด สีมันหมดมันกุดอ่ะพี่ มันจะมีสี refill ให้ไหมคะ
ตรงนี้เลยจ้า
นี่เลยค่ะ มีทั้งหมดกี่สี สี่สิบแปด สีนั่นเองนะคะเนาะ ใช้ใช้ไซส์ในหมดก็สามารถตำได้ทุกคน ตรงตัวด้ามมันจะมีรหัสอยู่เห็นไหม
อื
นี่รหัสจะเป็นอย่างนี้เลย
ม
เจ็ดสิบ เป็นต้นนะ ทุกคนก็สามารถซื้อ number ตามนี้ได้เลยนะคะ เป็นไง เรนาซองมันเลิศปะ
รสมาก
ปึ้งมาสามารถตำตรงไหนได้คะลูก
ในตะกร้าได้เลยจ้ะ